ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่มีตั้งค่าตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือขอมาเยอะแยะมากมายนะครับว่าพี่ขอตั้งค่าที่ติดหัว 100% หน่อยนะครับวันนี้นะครับก็คือแบบว่ามีตั้งค่าตัวใหม่นะครับเนาะมาพร้อมกับ patch ใหม่นะครับเรียกได้ว่ามีการ re-rank ด้วยนะครับเนาะและวันนี้นะครับก็มีตั้งค่าตัวใหม่มานำเสนอด้วยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆนะครับก็ห้ามพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะจะมีตั้งค่าที่ดีที่สุดเลยนะครับเนาะและติดหัว 100% นะครับเพราะว่าทำการ test มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ test คนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างและดึงหัวเป็นเลยนะครับเนาะผลที่ test ออกมาก็คือคนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงไป10นัดเข้าหัวไป5นัดนะครับเนาะก็ถือว่าเล่นไม่เป็นดึงได้ขนาดนี้ก็ดีนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างดึงไป10นัดเข้าหัวไป8นัดนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดึงได้เท่านี้นะครับก็ถือว่าสุดแล้วนะครับเนาะและคนสุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับดึงไป10นัดเข้าหัวไป10นัดนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะถ้าดีขนาดนี้นะครับต้องเอามาแจกแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะคลิปนี้มีการแจกแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆตั้งค่าโหดนะครับเนาะก็มีประมาณนี้แน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะที่จริงนะครับเนาะก็คือยังจะมีตั้งค่าที่พี่ทดลองแบบว่าอีกหนึ่งตั้งค่านะครับเดี๋ยวพี่แจกให้แล้วกันนะครับเอาไว้เป็นสุดสัปดาห์แล้วกันนะครับเนาะมาเรามาแจกตั้งค่าตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะอันแรกนะครับก็ให้เราใส่อยู่ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับแล้วก็มอบรอบนะครับเนาะก็ให้เราใส่ที่165ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคน165นะครับเนาะให้ใส่แบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าตั้งได้ทุกรุ่นแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ iOS หรือว่า Android นะครับก็สามารถตั้งได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะใส่ได้เลยนะครับเนาะ165นะครับและเข้าหัวดีแน่นอนนะครับเพราะว่าผ่านการ test มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะมาพูดถึงกล้อง Red Dot กันบ้างนะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับเนาะก็เป็นกล้องที่แบบว่าทุกคนเอาไว้ดึง one shot นะครับเนาะหรือว่ากระโดดร่มลงไปได้ปืนนะครับเรียกว่ากล้อง Red Dot นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอยู่ที่185นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าตั้งประมาณนี้นะครับมันจะออกมาดีมากๆเลยนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของแบบว่าตั้งค่าดีๆนะครับคลิปนี้ไม่นะครับเนาะก็ไปได้เลยนะครับกล้อง Red Dot นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อมาเป็น scope คูณ2กันบ้างนะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะให้เราตั้งอยู่ที่ 175 นะครับทุกคนก็คือสำหรับ scope คูณ2นะครับถ้าหลุดจากกล้อง red dot ไปแล้วนะครับเราต้องใช้ scope คูณ2เข้ามาช่วยนะครับหรือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่น XM8 นะครับเนาะหรือว่าปืนนั้นมีแค่ scope คูณ2นะครับเนาะหรือว่าใส่ scope คูณ4ไม่ได้นะครับเนาะต้องได้ใช้ scope คูณ2นะครับเนาะในการดึงหัวช่วยนะครับก็คือ ตั้งอยู่ที่ 175 ได้เลยนะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะเมื่อมี scope คูณ2แล้วนะครับก็ต้องมีทางด้านของ scope คูณ4กันบ้างนะครับทุกคนก็คือสำหรับ scope คูณ4นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 170 นะครับทุกคนนี่เลยนะครับตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะ scope คูณ2ตั้งอยู่ที่ 175 นะครับและ scope คูณ4นะครับตั้งอยู่ที่ 170 นะครับเนาะเพราะว่า scope คูณ4นะครับเอาไว้ดึงตัวคนเท่ามดนะครับก็ดึงได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะก็คือพี่ไปแบบว่าคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 165 ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระตั้งอยู่ที่ 135 ได้เลยนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะรับประกันนะครับว่าตั้งค่าถ้าตั้งตามพี่นะครับเนาะจะเข้าหัวโคตรดีและแม่นแน่นอนนะครับเนาะ 1000% ได้เลยนะครับกล้าการันตีเลยนะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆนะครับเนาะก็ห้ามพลาดคลิปนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะการควบคุมนะครับทุกคนพี่ตั้งแบบว่าตามพี่แล้วกันนะครับถ้านอกเหนือจากนี้ตั้งแบบไหนก็ได้นะครับเนาะให้ตั้งตามพี่แค่นี้พอนะครับก็คืออันแรกให้ใส่เริ่มต้นอันที่2ให้เปิดเมื่อ scope นะครับอันที่3ให้เปิดอันที่4ให้เปิดอันที่5ให้เปิดอันที่6ให้เปิดอันที่7ให้เปิดแล้วก็อันที่8ให้ปิดอันที่9ให้เปิดนะครับทุกคนก็เปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะหรือว่าอยากเปิดอยากปิดนะครับเนาะก็ตามนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้แน่นอน 1000% นะครับเนาะปลอดภัยด้วยนะครับทุกคนและไม่เป็นอะไรแน่นอนนะครับเนาะแต่ถ้านอกเหนือจากนี้นะครับเนาะทุกคนสามารถตั้งได้ตามใจนะครับเนาะเพราะว่าพี่จะแนะนำแค่นี้พอนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับถ้าพี่แนะนำอันไหนไม่ดีไม่แนะนำแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับเป็นหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะครับเนาะย้ำนะครับว่าสำคัญมากๆนะครับเนาะก็คือมือถือหน้าจอเล็กนะครับตั้งอยู่ที่ 49 นะครับเนาะมือถือแบบว่ารุ่นผลิตมาปัจจุบันหรือว่าที่ทุกคนเล่นอยู่พี่แนะนำเลยนะครับตั้งอยู่ที่ 59 นะครับเนาะแล้วก็ 69 ตั้งสำหรับ iPad และ iPhone นะครับเนาะไม่ใช่นะครับก็คือสำหรับ iPad และในคอมนะครับเนาะก็คือไม่เกี่ยว iPad iPhone นะครับเนาะก็คือขอโทษทีนะครับก็คือ 69 ตั้งอยู่ที่ iPad แล้วก็ในคอมนะครับเนาะ59สำหรับขนาดที่พี่แนะนำตั้งได้ทุกรุ่นนะครับและ 49 นะครับสำหรับรุ่นเก่านะครับที่แบบว่ามีขนาดหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนก็คือจะมีทางด้านของกราฟิกนะครับถ้าคนไหนมือถือไม่แรงตั้งให้เป็นราบลื่นได้เลยนะครับสำหรับกราฟิกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนมือถือแรงๆตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะส่วนมือถือแบบว่าแรงๆไปอีกนะครับเนาะก็ตั้งเป็นระดับสูงปิดแค่เงาพอนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับถ้าพูดถึงเรื่อง DPI แถมให้แล้วกันนะครับเนาะก็คือสำหรับคนที่อยากตั้งละกันนะครับไม่อยากตั้งก็ได้นะครับสำหรับตั้งค่าของพี่แต่อยากตั้งก็แถมให้นะครับตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะครับเนาะก็สามารถดูกันได้นะครับเนาะแต่ตั้งค่าของพี่ดีอยู่แล้วนะครับไม่ตั้ง DPI ก็ได้นะครับแต่ถ้าคนติด DPI ไปแล้วนะครับอยากตั้งก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะผล test ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ารับประกันได้เลยนะครับไปสร้างห้องทัวร์นาเมนต์หรือว่าไป 1-1 หรือว่าเล่น 4-4 นะครับยิ่งแบบว่าดีเลยนะครับเนาะได้ดาวไปด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ได้ดึงหัวซ้อมหัวไปด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็ถือว่าจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะและคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากสนับสนุนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเพียงแต่ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย